นี่ครับผม ไปแล้วไปแล้วมาเบิ่งงานคาราบาวพี่น้องเอ้ยหลายครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วตอนนี้ ตอนนั้นว่าแล้วก็เข้าไปข้างใน แต่ตอนนี้บ่ไหวแล้วออกมาก่อนคนมาเบิ่งงานคาราบาวครับผมมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย คนก็เลยจะหลายนิดนึง บรรยากาศตอนนี้นะ บอกกันเลยว่าคนนี่หลายครับโอ้ แม่นมาเลยคนอยู่ในนี่นะ บ่แน่ใจว่าจักล้านนะอยู่นี่นะ ตอนนี้บ่ฮู้ว่าคนจะกี่แม่นจักล้านอยู่ในนี่ ฮู้แต่ว่าหลาย สุดยอดความหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พอแล้วก็สิกลับเลยแหละบ่ไหวแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้ว หนาวก็หนาวฝนก็ตก ฝนตกอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย หนาวพร้อมฝนตกพร้อมโอ้โห คนเลยยังพี่น้องกระโดดกระเดียนี่นี่ แม่นหมดเลยครับผม อันนี้มันแม่นมาเลยครับผมมีแต่คนเลยเนี่ยแม่นมาเลยเนี่ย เต็มเลยเขาจะมางานงานคาราบาว มากันแบบโอ้โห สุดยอดอะไรครับผมมากันแบบเต็มเลยพี่น้องคนเลยนะ ช่วงนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มยี่สิบกว่านาทีพี่น้องเอ้ย แต่คนก็ยังหลาย โอ้ย งานคาราบาวก็อยู่พุ่นคนกำลังแห่กันไป งานคาราบาว แต่ว่าเป้าแนวนี่บ่ไหวแล้วครับผม บ่ไหวแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้วตอนนี้ขอกลับก็ดีกว่าเพราะว่า หนึ่งมาแล้วเดินทางไกล และอีกอย่างมันหนาวอากาศเริ่มเย็นแล้วอากาศเริ่มเย็นตอนนี้นะ
ชาวบ้านคนหนึ่ง ที่ได้รับผล
ตอนนี้นะอากาศมันเริ่มเย็น
ที่มันมาที่นี้
คนกำลังแห่ไปได้นะ
หมู่บ้านอยู่รอด
คนก็จะแห่ไปงานคาราบาวฝั่งใน
โดยไม่ได้เกี่ยว
ตอนนี้เอาเข้าไปข้างในแล้วพี่น้อง
แทนจากการ
เข้าไปข้างในเรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นขากลับขาออกตอนนี้คนกำลังแห่ไปสวนทางกันเลย แห่ไปงานคาราบาวนะ โอ้ พี่น้องเลย อันนี้บรรยากาศสดๆเลยครับผม นะตอนนี้นะเป็นเวลาสี่ทุ่ม สี่ทุ่มยี่สิบถึงสามสิบนาที ตอนนี้สดๆเลยครับผม คนกำลังแห่ไปฝั่งนั้น เพราะว่าฝั่งนี้น่าจะปิด ฝั่งนี้งานน่าจะปิดหรือเปล่า คนก็เลยแห่กันไปฝั่งนั้นเพราะข้างนั้นคาราบาว ศิลปินเพื่อให้เพื่อชีวิตพี่น้องศิลปินเพื่อชีวิต เป็นงานที่ว่ามีความยิ่งใหญ่โอ้โห คน คนจุดนี้แห่ไปวุ่น พี่น้อง อันนี้มันสุดยอดเลย บอกเลยครับก็เคยเห็นพี่น้องเลย ผมเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้จากเถื่อเด้อ โอ้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มถึงสามทุ่มพี่น้อง ไปสี่ทุ่มถึงสามสิบกว่านาที ตอนนี้นะ ที่บ่าวแนวกำลังถ่ายคนออกมาจากพุ่น เพื่อไปงานพุ่น งานคาราบาว โอ้ย คนที่แม่นจักล้านอยู่ในนี่ใช้คำว่าเป็นล้านเลยนะ โอ้ย คนที่แม่นจักล้านพี่น้องเอ้ย สองฝาก ฝากนั่นก็คือคาราบาว ส่วนฝั่งนี้แดนสายแดน อันนี้รถน้ำน่าจะมาเติมน้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะทยอยเติมน้ำหรือเปล่า เออ สงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ มาข้างหน้าข้างหน้า อากาศตอนนี้นะ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ย ใส่กันแล้วพี่น้องโห เอาละเอาละ แบตตอนนี้ก็จะเมิดตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็เอาเรื่องแบตกับพ่อแบต สองฝั่ง คนกำลังหลั่งไหลมาเลย โมเมนต์คนกาสิกลับเลยคนเขาเจ้าหลั่งไหลมาวันนี้มาแล้วก็ได้เจอสาวแตงอ่อน พี่น้องได้เจอสาวแตงอ่อนก็ได้พูดคุยกันพี่น้องเลย สาวแตงอ่อน เจอกัน มันโคตรจึ้งอะไร เออให้อะไร ฝั่งนี้ก็ถือว่าหลายเลยนะ บ่แม่นหน่อยนะฝั่งนี้ คนหลายเลย พอแล้วก็เราจะกลับพี่น้องก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซะก่อนเดี๋ยวก็กลับเลย
ขอเสียงให้ชื่นใจหน่อยได้ไหม สุดยอด ฝั่งซ้ายล่ะ เราเสียงกันหน่อย
อันนี้มันสุดยอดเลยครับผมเป็นงานมหากาฬที่ยิ่งใหญ่
ขอเสียงฝั่งซ้ายหน่อยนะ
อันนี้คือมือสุดท้ายนะครับพี่น้องอันนี้เป็นมือสุดท้ายนะเป็นงานเป็นมือสุดท้าย อันนี้วันที่สิบห้าคือมือสุดท้ายแล้วถ้าจบมือนี้ไปก็คือจบแล้วงานหมู่มีแล้ว จบมือนี้ไปคือจบแล้วงานหมู่มีแล้วพี่น้อง แล้วมาเก็บให้เป็นมือสุดท้ายแล้ว ฟังนี่แดน ฟังนะเพื่อชีวิตครับผมฟังนะเพื่อชีวิตพี่น้องเพื่อชีวิตคาราบาวมาฟังนั้นเพื่อชีวิตครับผม
แล้วไปขวา ซ้ายออกยูเอาไป เดี๋ยวไปด้วยกัน I say ดีมาก I say woo you say ha
สองภาคฟัง สุดยอดคือกันพี่น้องฟังนะเพื่อชีวิตคนอันเลยตอนนี้นะ คนแบบกำลังหลั่งไหลไปฝั่งนั้นหลายที่สุด เพราะแล้วเป็นมหาสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่บ่าวแนวเคยเห็นมาก็ว่าได้พี่น้องเลย ตอนนี้แบตบ่าวแนวก็จะเบิดแล้วพี่น้องเลยอาจจะได้รับลากันไปแล้วเบิ่งส่ง โอ้ คนอยู่นี่บ่แม่นจักสิแม่นจักล้านพี่น้องคนอยู่นี่นะ พอแล้วว่าหลาย
คืนสุดท้ายแล้ว
คนอยู่นี่หลายพอสมควร
เอาให้สุด ขอเสียงคนที่เล่นน้ำมาสามวันและยังไม่มีใครฉีดน้ำเลยหน่อยแล้ว คอแห้งเลย
เป็นค่ำคืนที่ว่าม่วนที่สุดเลยก็ว่าได้พี่น้องเบิ่งแม่ มุ้ยไฟยอมไหมเลยตอนนี้ เต็มอยู่หน้าร้านเลยพี่น้อง บ่ว่าจ เป็นวงนี้วงนั่นพี่น้องวงนั้นมาเรียกก็พามาเบิ่งไปเบิ่งแล้ว พาไปเบิ่งแล้วพี่น้องแต่ว่าวงนี้ หนักกว่าอีกโอ้ พอแล้วก็มาครับหมู่หลายคนพี่น้อง ได้เจอสาวแตงอ่อนพร้อม
ไปด้วยกัน
คนม่วนไปพร้อมกันครับตอนนี้นะ
อยากเห็นทุกคนเต้นไปกับมะตูม จะดูสิ
เป็นค่ำคืนสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่และม่วนที่สุดเลยก็ว่าได้พี่น้องคนบ่แม่นจักสิแม่นจักล้านอยู่ดีนะ คนมีแต่ว่าลั่งมาบ่มีลั่งเมื่อพี่น้องเกิดหลายฝนก็สิตกคนก็ยังแน่นหนา
เยี่ยมเลย ร้อนมาก
งานมหาสงกรานต์อยู่ที่สนามหลวง ประมาณนี้เลยครับผม
ตรงนี้สุดยอด
พอแล้วขอจบลงตรงนี้ละกันพี่น้องบอกแบตเตอรี่มาได้สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผม พอแล้วก็ขอจบลงตรงนี้แหละครับเพราะว่าแบตพอแล้วจะเบิดแล้วตอนนี้พี่น้อง ข้างหลังเลยเนาะม่วนเป็นม่วน ขอจบลงตรงนี้แล้วกันเจอกันที่พี่ถัดไปขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ไปแล้วไปแล้ว